กับผมมีความรู้สึก ปลื้มใจและก็ภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านทั้งหลายได้ให้เกียรติ มาร่วมเป็น สักขีพยานในงานมงคลสมรสของลูกสาว และลูกเขยคนใหม่ อ่าโทษทีครับ ก็เพิ่งได้ลูกเขยนี่แหละ ก็ใหม่แล้วล่ะ นะครับ ครับตื่นเต้นมากไปหน่อย ครับก็ อยากจะขออนุญาต กล่าวขอบคุณ ท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมในนี้เป็นบางส่วนนะครับบางส่วนเพราะว่าคงไม่สามารถที่จะกล่าวได้ทุกคน แต่แขกทุกท่าน ในส่วนที่ผมได้เรียนเชิญมาร่วม ในงานในครั้งนี้ก็เป็นที่เคารพรักและเป็นที่รู้จัก กันทุกคน นะครับ นอกจากท่านประธานทั้งสองฝ่ายที่ได้ทราบกันดีอยู่แล้ว นอกจากนั้นก็ยังมีท่านผู้อาวุโส ท่านผู้มีเกียรติที่พวกเราให้ความเคารพเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งกระผมเองก็ต้องถือโอกาสขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ให้เกียรติในครั้งนี้ ท่านที่อยู่ห่างไกลหน่อยก็อาจจะไม่ค่อยได้เห็นนะครับแต่ก็ฝากว่า พวกเรามีความเคารพและให้ ความ เป็นที่รักทุกท่านนะครับ นอกจากนี้ ผู้ที่ผมคิดว่าขออนุญาตที่จะกล่าวถึงหลายท่านในนี้ที่ที่อาจจะไม่ได้พูดถึงมาก่อน ขออนุญาตที่อยู่ใกล้ๆก่อนนะครับไม่ใช่ลำดับความสำคัญ อย่างเช่น ท่านปลัดจังหวัดเอกราชที่มาร่วมในวันนี้ ครับ ท่าน อดีตนายอำเภอวีระนะครับก็มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วย นอกจากนั้นนอกจากนั้นท่านพาณิชย์จังหวัดคุณพี่ วิชัยครับอดีตพาณิชย์จังหวัดนะครับก็มาด้วยนะครับ แล้วก็ทางด้านนี้ ก็จะมีท่าน อดีต เป็น นายกอบจ ทั้งสองท่านรองนายกอบจและและรักษาการนายกอบจด้วยนะครับท่านผอ.บุญรู้กับคุณนายนะครับ ถัดถัดไปก็จะเป็น ท่าน รองนายแพทย์ใหญ่ รองบ้านเราเรียกว่ารองนายแพทย์ใหญ่ที่จริงตำแหน่งก็คือรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอดีตนะครับ ท่านผก.วิรุณสุภคุณ ใกล้ๆท่านตรงนั้นก็จะมี อดีตผู้กำกับ ติ๊กเนาะชื่อเล่นชื่อติ๊กท่านทศพรอิเนราวัณนะทั้งคุณนายด้วยนะครับ ครับแล้วก็นอกนั้นก็อีกหลายคนนะครับขออนุญาตที่อาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ได้ให้เกียรติมาเพื่อนๆของ โรสสิบสามของเพื่อนของคุณแม่เจ้าสาวนะครับที่นั่งอยู่ทางโน้นนะครับ ท่านบูล นะท่านบูลครับอดีต ทูตพาณิชย์ พม่าใช่ไหมครับครั้งสุดท้าย นะ อ๋อนาซีนวลนั้นบ้านอยู่ ไม่ใช่พาณิชย์จังหวัดไม่โทษไม่ใช่ทูตพาณิชย์เป็นบ้านบ้านอยู่ริมโขงนะครับบ้านนาสีนวลบ้านน่าอยู่มากครับท่านรองวันหลังท่านได้ผ่านไปทางนั้นเป็นบ้านของท่านทูตนะครับ ครับแล้วก็ ตอนนี้เป็นที่ปรึกษาของท่านผู้ว่ายังยังยังเป็นที่ปรึกษาท่านผู้ว่าอยู่ใช่ไหมครับ และเป็นที่ปรึกษาของ วิทยาลัยการอาชีพใช่ไหมของการวิทยาลัยการอาชีพเออวิทยาลัยชุมชนขอโทษทีครับครับ ครับผม ที่ไม่ได้เอ่ยถึงก็ต้องขออภัยนะครับโซนทางโน้น กลุ่มทางโน้นก็จะมีญาติญาติที่มาจากอำเภอดอนตาลที่มาจาก กลุ่ม นามสกุลราชีวงศ์ของของคุณตาเจ้าสาวที่อยู่ฝั่งโน้น อันนี้เราจัดเป็นโซนโซนเป็นส่วนส่วน ถ้าส่วนอย่างนี้ที่ได้พูดถึงแล้วก็เพื่อนของเจ้าบ่าวเนี่ยทางนี้ที่มาทางไกลเอาไว้ทางโน้น และญาติของผมเองมาจากจังหวัดบุรีรัมย์อีกสิบกว่าท่านก็ให้อยู่โซนโน้น ให้ให้อยู่ทางโน้นก็ก็เป็นแบ่งเป็นส่วน อันนี้ไม่ได้รังเกียจกันแต่ว่า เดี๋ยวท่านรองหรือว่าทางสาธารณสุขก็จะมองว่าเอ๊ะจัดแบบนี้มันมั่วกันหมดเลยใครมาบ้างไม่มาบ้างใครมาบ้างก็ต่างถิ่นกันก็เลยแยกเป็นส่วนๆนั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับครับ นอกจากนี้ก็คงจะต้องขอขอโทษขออภัยผู้ที่ผมไม่ได้เชิญ ด้วยเหตุข้อจำกัดเรื่องสถานการณ์ในปัจจุบัน และก็ สถานที่ด้วยนะครับก็คงจะ สามารถทำได้เพียง แค่นี้ถ้าหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่ขาดตกบกพร่องและไม่สมบูรณ์ ก็ผมในฐานะ คุณพ่อเจ้าสาวคุณแม่เจ้าสาว ก็ต้องขอกราบขออภัย ในสิ่งที่ ไม่ค่อยสมบูรณ์เรียบร้อยนั้นด้วย สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณ ทุกๆท่านท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านและขอให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพมีโชคดีมีชัยตลอดไปครับขอบคุณมากครับ